หนูมาเอาอันนั้นอะ
อะไร
ใช่ไหม
รู้นะหัวหน้าแก๊งที่เขาประกาศ
ครับ
เขาแบบเป็นคนไหนนะครับ
หนูรู้จักนะหัวหน้าแก๊ง
อะไรใช่
แก๊งไหน
แก๊งอะไร
ที่เขาประกาศไง
แก๊งอะไร
แก๊งไหนอะ
พี่หมาไง
พี่หมาไหน
จีห้าอันนะคะ
พี่หมาพี่หมาที่เขาอยู่บีจีอ่ะ
กระเป๋าหนึ่ง
อะไรเฮียนั่นเพื่อนกู
ก็เขาเป็นหัวหน้าแก๊งไงเว้ย
หัวหน้าแก๊งเฮียอะไร
ครับผม
เอาเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งอะไร
หัวหน้าแก๊งที่เขาประกาศอ่ะ
ก็มันเรียกสองแก๊งแล้วแก๊งไหนล่ะ
เออ
อานาชีอานาชี
มึงเฮียมันมันไม่พูดให้มันจบ
วะควายหมาเฮียหมามันอยู่อานาชีเหรอ
มึงรู้ตัวป่ะตอนเนี้ยคน
เฮียยิ่งหงุดหงิดหงุดหงุดหงิดแบบหงุดหงิดเลยตอนนี้หัวกูร้อนจัดเลย
ผมยอมให้พี่ด่าได้
ไอ้เฮียมึงไม่นั่งฟังแบบกูหัวร้อนเฮี้ยเฮียตอนเนี้ย
ลูกรับของ
เดี๋ยวดูกันนึง
อยากเล่าไหมล่ะพี่
วันนี้บาคูอยู่ไหมครับเชิญทางนี้เลยครับอาณาชีฝั่งตรงข้ามครับ
นาทีไปดิไอ้สิงโตอ่ะ
วันนี้บาคูทางนี้ครับวันนี้บาคู
นั่งเก้าอี้ก่อนได้นั่งละ
อาณาชีฝั่งผมม่วงเลยครับ
พี่โจสวัสดีครับพี่
น้องชาย
ครับพี่ชายเร็ว เขาไปวันล่าสิงโต อะไรปะ
วันนี้บาคูฝั่งนี้ครับวันนี้บาคูฝั่งนี้ Come on bro
ตอบอยู่ไหน
เฮียเอ้ยใครวะใครวะเฮีย
เฮีย
ครับนะ
มึงก็ไม่ต้องไปหาหรอก
ครับนะ
ความสัมพันธ์ที่มัน ความสัมพันธ์ที่มันต่อเนื่องอ่ะมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายพวกมึงก็ได้นะเว้ย
นั่น
มันไม่มีวันตัดความสัมพันธ์ขาดอยู่แล้ว
ความสัมพันธ์ต่อเนื่อง
ไม่เกียร์มึงฟังกูนะ ถ้าสิ่งที่นาพูดมาทั้งหมดอ่ะคือสิ่งที่นาแค่อยากพูดให้มึงคิดอะไรปวดหัวปวดหัวเล่นนะ
ไม่แต่ว่าแก๊งเขาก็พูดนะเว้ยเพื่อนถาม
แก๊งเขาเล่นด้วยไง
แก๊งเขาเล่นด้วยแต่ปั่นไปด้วยอ่ะ
มันไอ้เหี้ยมันจะปั่นเราเอาแล้วกระทืบไหมล่ะถ้ามันปั่นเราไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วว่าให้จัดแก๊งมันมาทรมานให้มันพูดแค่นั้น
ไม่อย่าใช้ความรุนแรงน้อง
ผมไม่ได้ใช้ความรุนแรงแค่ทรมานก่อน
มันก็คือความรุนแรงน้อง
งั้นเอาบีบขามันนิดนึงก็ได้
อ่ะบีบขาได้อยู่
เอองั้นลองเอามือไปบีบขามันมันพูด
เออ
อันนี้หัวหน้าแก๊งอยู่ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเดี๋ยว เราไม่มีโปรเทคให้นะครับสำหรับ What City แต่ว่าเดี๋ยวเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราจะเปิดโดมเป็นวันแรก ผมจะให้พวกคุณ เต็มที่เลยในโดมเจ็ดวันเจ็ดวันนั่นคือทุกๆรอบรีคุณสามารถใช้งานได้เลยสองแก๊ง
เมืองกลับมาคืน
เพราะฉะนั้น ตั้งแต่พรุ่งนี้ให้คุณจัดสรรปันส่วนการเข้าเมืองมาแล้วก็จองเวลาโดมได้เลย เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจ
และข้อข้อแนะนำก็คือผมอยากจะให้พวกคุณ
วอซิตี้รักโดมใช่ผม
เข้ามากันให้พร้อม
จริงๆแล้ว
เพราะว่าเจ็ดวันนี้จะเป็นวันที่ชี้ชะตาพวกคุณว่าพวกคุณจะมีหรือไม่มีอนาคต อันนี้ต้องพูดตรงๆนะเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม
เอางี้ดีกว่า ผมไม่ fix เป็นเวลาแล้วกัน รอดูประกาศเปิดโดม ประกาศเปิดโดมปุ๊บคุณมาติดต่อที่สภาแล้วเขาใช้งานได้ทันที โอเคนะครับ
ได้ครับ
นะครับสอบถามได้ไหมครับ
ครับ
แล้ววิธีวิธีการใช้โดมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทำยังไงบ้างอะครับ
ที่การใช้โดมนะครับ ก็คือเมโลไอไอเดี๋ยวผู้ดูแลโดมเดี๋ยวผมขอแนะนำนะครับ ผู้ดูแลโดมตอกแตกครับ
ค่ะ
เอ้ยขายของที่
วิธีการใช้โดมนะคะ การขึ้นไปบนโดม
ใครวะ
เอ่อเดี๋ยวหนูปรับไมค์ให้
ใครวะโอ้ยเครียดว่ะ
อ่าได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคค่ะ วิธีการใช้โดมนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมีพื้นที่โดมเราจะแยกออกมาจากส่วนส่วนในเมืองค่ะ ก็เราเนี่ยจะให้รวมกลุ่มกันไปที่โดม แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับคีย์ในการใช้งานโดมกลางน้ำนะคะ แล้วก็อาจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าสว่านเพื่อใช้งานบนโดมค่ะ อันนี้แล้วก็ทางบนโดมเนี่ยค่ะจะมีทรัพยากรทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ในการขึ้นอาวุธยกเว้นอันนี้เดี๋ยวขอไม่บอกดีกว่าว่ามันไม่มีอะไรบ้าง แต่ว่ามันเป็นทรัพยากรที่เราสามารถขึ้นไปฟาร์มบนนั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ อุปกรณ์อย่างเดียวที่จะต้องอมีไว้ก็คือสว่านค่ะ
อ่าโอเคแท็กไอ้มึงไปเอารูปโปรโมทเก่ามา แล้วก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในนั้นจะมี
คนดูไม่ปวดหัว
แล้วก็มี มีอะไรบ้างวะกูลืมเมโล
เหล็กไม้ทองแดง
เหล็กไม้ทองแดง แล้วมีอะไรอีก
ทองค่ะเหล็กไม้ทองแดงแล้วก็ทองค่ะ
ไอเห็ดในสภาสำรวมหน่อยเห็ด
พวกคุณต้องปันส่วนดีๆ คุณจะโถมส่วนไหนก็มีเวลาแค่เจ็ดวันนะครับ
นะแล้วพวกผมลงได้ปะ
ไม่ได้ครับ
แบบแบบใช้สิทธิ์ลงไม่ได้เลยนะ
เออตอนนี้มันจะไม่มีสิทธิ์แล้วครับ
อ๋อไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่าอยากลงคุณ
ใช่ไหมนะ
คุณก็ต้องแลกด้วย pain point ครับ
ไอ้เหี้ย
และอย่าทำหา pain point
อย่าทำหา pain point เลยลำพังวอตคอยไม่มีเลยเหี้ย
อ่าจริงครับจริง เป็นคุณก็เป็นนี่คุณไปดูชีตด้วยนะว่าคุณเป็นสัดส่วนอยู่ในแกงใกล้แตกนะครับนะดูไว้เป็นแกงที่ใกล้แตกนะครับ
แก๊งก็จะแตก
นี่ครับรูปโปรโมท อยู่ในทวิตเลยนะครับนี่
คือคุณสามารถถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องสว่านมาคนชื่อต๊อกแท็กก็จะมีสว่านขายให้พวกคุณ ไอ้สว่านเนี่ย ชิ้นเดียว ใช้ได้ทุกงานแต่มีเปอร์เซ็นต์แตก แล้วแต่เวรกรรม
กด follow กันหรือยัง
แตกปุ๊บซื้อใหม่ได้ในนั้นก็จะมีตู้ ตามทางเดินเลยอ่ะอย่างสมมติห้องเหล็กกับห้องทองเชื่อมกัน ก็จะมีตู้อยู่ระหว่างทางของทั้งสองห้องไว้เพื่อให้คุณเก็บเข้าไปได้เลยและที่สำคัญนะครับคุณเก็บขึ้นมา แล้วคุณสามารถโพได้เลยคุณต้องแบ่งสัดส่วนให้ดีว่าคุณอยากจะทำทุกอย่างให้จบในนั้นหรือคุณอยากจะเอาออกมาโพข้างนอก น้ำหนักดูว่าความรวดเร็วอันไหนจะมากกว่ากันข้างนอกเสี่ยงปล้นข้างในก็ แล้วแต่พวกคุณจะวางแผน ในช่วงเวลาเอ่อในช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวเอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าก่อนจะเปิดโดมผมจะเรียกตัวแทนแล้วกัน ผมจะเรียกตัวแทนเข้าไป เพื่อ survey ก่อน หนึ่งรอบรี survey นะครับแต่ยังไม่ได้ให้ฟาร์มโอเคไหมครับ
โอเคครับ
เออทางแก๊งที่มีความแค้นโอเคไหมครับเนี่ย แก๊งที่มีความแค้นนี่โอเคไหมครับเข้าใจใช่ไหมครับ
พวกผมไม่ได้มีความแค้นครับนะโอเคครับรับทราบครับรับทราบ
โอเคครับ
มีความแค้นกับเราอ่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ มันจะเปิดใช้งานเป็นวันแรกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเรียกล่วงหน้าก่อนนะครับขอความร่วมมือกรุณาเตรียมคนให้พร้อม เข้าใจนะครับเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
ฝากตัวด้วยครับ
ครับ
ระวังตัวให้ดี
เดี๋ยวประกาศเรียกอีกทีหลังเรียนนะครับ
ได้ครับ
อาชี
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
ระวังตัวให้ดีเถอะ
อ่ะคุณเป็นห่วงอ่ะคุณเป็นห่วง
ค่อยๆเดิน
ก็เดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงดีกว่า
เขาถามในทวิตด้วยเลย
ใจเย็นครับพี่
กูเครียดว่ะ เครียดเครียดว่ะ
วอตคอยห้ามปล้น
เฮ้ยมึงจับมันเป็นทรมานดิ
เมโลทำทำทำประกาศ เปิดใช้งานนี้เงื่อนไข
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมึงมึงมึงมันไปสืบก่อนดินั่นน่ะขวาน่ะ
คนนี้คนนี้
สวัสดีครับอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ชื่อนาทีค่ะนาทีอยู่
อยู่แก๊งอะไรครับ
อานาชีค่ะ
อ่านี่ไง
ไม่ใช่อยู่ในแก๊งไอ้เหี้ย
อันนี้ใครเป็นหัวหน้าแก๊งครับ
หัวแก๊งเป็นใครครับ
หัวแก๊งชื่ออะไรอ่ะ
คุณจะบอกไม่บอก คุณจะบอกไม่
หัวแก๊งชื่ออะไรอ่ะ
หัวแก๊งคือใครครับ
คุณ หัวแก๊งชื่ออะไร
ครับ
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
จ้า
ว่าไง
เออดูไว้ได้เรียกแก๊งที่นี่มาคุยหรือยังแก๊งที่อยู่ภายใต้ดูไว้
ยังเลย
คุณไม่ห้อยนะ
ยังยังยัง
เออถ้าเรียกจะเรียกแก๊งไหนไปคุยก็บอกเจแปนนะเดี๋ยวเจแปนไป
โทรบอกพี่เฉินโทรบอกพี่เฉินผมไม่อยู่
เอาเหรอพี่เฉินยังยังไม่มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใช่
โอเคโอเค
อะไรนะครับ
ไม่ได้โอเค
อะไรนะ
นามสกุลเลยนะ
นามสกุลตามในชีตเลยค่ะ
ตามในชีต
โอ้โหลุง กูเครียดว่ะเฮีย
ถ้าคุณเอางี้ถ้าคุณไม่บอกเฉินหน้าแก๊งคุณผมจะขโมยล้อคุณแล้วเนาะ จะบอกไม่บอก
อืมน้าน้าก็รู้นะคะน้า
ก็ผมถามคุณไง
พี่หมาใช่ไหม
คุณจะเปิดปากไหม
งั้นเดี๋ยวผมจองผมจองถอดผมถอดคุณแล้วเนาะ
ถอนฟันนะบอกให้ไม่บอกอ่ะ เฮ้ยอย่าใช้ความรุนแรง
กูไม่ได้ทำความรุนแรงกูจะถอดยางเขา จะบอกไม่บอก เอางี้ ผมสีอะไรหัวหน้าแก๊งคุณอ่ะ
ผู้หญิงอ่ะ
เออ นานแล้วเนี่ย
ถามดิ
สี
เบอร์อะไรลืมแล้วเนี่ยเก้าจุดสาม
สีสีม่วงค่ะสีม่วง
เมื่อกี้เมื่อกี้สีชม
สีชมพูเหรอ
ชมมาแล้ว
สีชมเฮ้ย
สีชม
สีชม
ชม
แล้วก็ม่วง
สีชมพู
มึงไปวนดูที่วนไปดูที่เขาเขาประชุมอยู่นะเอ้าเขาประชุมอยู่ไปวนดิ
อยู่กลางทะเล
อยู่กลางทะเล
นั่นไงนั่นไงฮัลโหลคนหัวชมพูอ่ะมานี่หน่อยเนี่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 ยม่วงชมพูนี่เนี่ยนั่งอยู่น่ะตรงกลางเลยมานี่มานี่เลยมานี่เลย ออกมานี่เลยเนี่ยน่ะเนี่ย
ผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับคนหัวม่วงเนี่ย
ไปไปให้พี่เขาดูหน่อยไหมพี่เขาดู
มาไม่ใช่อะไรมานี่มานี่เลยน่ะออกมานี่ออกมานี่เลย
นี่เลยนี่เลย
ออกมานี่เลย
อ๋อพวกเราลืมบอกแล้วก็ตอนนี้พี่ๆเขากำลัง
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
พี่เขาได้ดูได้ดูชีต
ขอดูบัตรประชาชน
ที่เราส่งตอบเข้ามาแล้วก็
คนไม่ใช่
เกิดมีความสงสัยขึ้น
พี่คนไหนไม่บอกพวกผมนะผมแก๊งเป็นใครนะ
ที่เขากำลังสงสัยว่า
ถอนฟันนะเว้ย
น้องน้อง
ตกใจหมดเลย
พวกผม
กำลังอยู่ในเขาคือเขากำลังตามตัว
ตามที่ทำงานจะทำงานกันไม่ได้แค่นั้น
ใจเย็นครับพี่อ๋อเออแล้วก็กูลืมบอก
พี่เกียร์พี่เกียร์
เมื่อวานอ่ะมี
เขาเขามาเขามาจากไหนพี่เกียร์
ประชุมที่สภาใช่ไหมแล้วก็มี
มาจากมันติ
หมุนวงล้อเก้าอี้เราได้พี่เราเขาเรียกอะไรพี่ดูไว้เป็นพี่เลี้ยงแก๊งเรา เราอยู่ในการดูแลของพี่พี่
กูยังไม่รู้
แล้วกูกูเป็นพี่เลี้ยงมึงแต่มึงจะบอกกูนะ
เออทำไมมึงไม่บอกไอ้เหี้ยกูเป็นพี่เลี้ยงมึงด้วยเหี้ย
อยากโดนเลี้ยงแบบ
ต้องบอกเร็ว
อยากโดนเลี้ยงแบบไหนครับ
อยู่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 ที่น้าเลยครับพี่เรื่องเรื่องบอกอะครับผม
โอ้ย
งานนี้ถ้าถึงไอ้ถ้าถึงไอ้เฉินนี่มึงหนักกว่านี้แน่
เออกูจะบอกพี่เฉิน ให้แม่งปวดหัวแบบ
ไม่บอกไม่เป็นไร
ผมว่าแก๊งนี้เราต้องเลี้ยงด้วยลำแข้งแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะส่งให้เฉินเรื่องเนี้ย
เมื่อกี้เขาขู่จะมาเอาล้อเราอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟ้องเหรอ
ฟ้องเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ได้ฟ้องครับพี่ยังไม่ได้ฟ้องครับ
หัวชมพูหัวชมพูหัวชมพูหรือม่วงวะ
โอ้โหชมพูว่า
ไม่เว้ยเขาแกล้ง
ไม่เร็วก็มะลิ
ถ้าเล็มๆมีเชี่ยตีฟใช่ปะเนี่ย
ต้องไปไหนวะนายสับ